ลุงพลไชย์พล คนดังแห่งบ้านกกอกกับธุรกิจสุดจึ้ง ลุงพลไชย์พล คนดังแห่งบ้านกกอกกับธุรกิจสุดจึ้ง หากเอ่ยถึงลุงพลเชื่อว่าหลายคนจะจำเขาได้เป็นอย่างดี ชายที่โด่งดังมาจากคดีการจากไปปริศนาของน้องชมพู่ เด็กหญิงวัย3 ขวบ บนภูเหล็กไฟ บ้านกกอก ตำบลกกตูม อำเภอดงหลวง จังหวัดมุกดาหาร ที่สำคัญยังเป็นหนึ่งในผู้บุคคลที่สื่อหลายสำนักเฝ้าติดตาม ทั้งการสัมภาษณ์ จับดูพฤติกรรม จนกระทั่งเกิดกระแสลุงพล จนมีคนในแวดวงบันเทิงยูทูบเบอร์ติดต่อลุงพลเพื่อให้มาร่วมงานในวงการบันเทิงมากมาย เช่น เดินแบบ แสดงมิวสิกวิดีโอ หรือแม้กระทั่งเป็นพรีเซนเตอร์สินค้าต่างๆ บางรายก็ให้ลุงพลกับป้าแตนเป็นพรีเซนเตอร์คู่กันด้วย ซึ่งก่อนที่ลุงพลจะกลายเป็นคนดังบ้านกกอกนั้น เขาเคยทำไร่ทำนารับจ้างทั่วไปที่บ้านกกอก ในจังหวัดมุกดาหาร ซึ่งสมัยหนุ่มๆลุงพลเองก็เคยทำธุรกิจขายตรงอาหารเสริมต่างๆ ทำให้ลุงพลมี skill การพูดที่โน้มใจคนฟังได้นั่นเอง นอกจากนี้ลุงพลยังมีธุรกิจเป็นของตนเองอีกด้วย โดยจากการตรวจสอบข้อมูลจาก Credent Data ที่รวบรวมรายชื่อบริษัทของลุงพลไชย์พลวิภา จากฐานข้อมูลกรมพัฒนาธุรกิจการค้ากระทรวงพาณิชย์ ผ่านระบบวิเคราะห์ข้อมูลบริษัทครบวงจรของ Credent Data พบว่าลุงพลไชย์พลวิภา เป็นกรรมการบริษัทหนึ่งแห่ง ถือหุ้นบริษัทหนึ่งแห่ง มูลค่าหุ้นทั้งหมด 67,058 หุ้น โดยมีรายละเอียดดังนี้ บริษัทมนโอมโฮมโปรจำกัด จดทะเบียนเมื่อวันที่ 11 พฤษภาคม 2564 โดยมีรายชื่อนายชัยพลวิภา เป็นหนึ่งในกรรมการบริษัท และถือหุ้น 4,999 หุ้น 49.99% มูลค่าหุ้น 67,058 ดำเนินธุรกิจร้านขายปลีกเครื่องสำอางและเครื่องประทินโฉม ปัจจุบันทุนจดทะเบียน 1 ล้าน โดยมีผลประกอบการย้อนหลังดังนี้ ปี 2564 รายได้ 447,146 บาท ขาดทุน 115,857 บาท ปี 2514 มีสินทรัพย์รวม 1,592,209 บาท หนี้สินรวม 1,458,065 บาท